จะรอเพื่อนๆก่อนแป๊บหนึ่งตอนนี้กำลังทยอยกันเข้ามาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียง teacher เนาะ ชัดไหมลูก
ชัดครับ
ชัดชัดครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆกันนะคะ ตอนนี้กำลังทยอยกันเข้ามาแล้ว อ่ะ โอเค ทีนี้วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเรียนอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ก็ ไม่ยากนะคะ น่าจะ เคยเรียนไปบ้างแล้วล่ะ เรามาทบทวนเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยว teacher ขออนุญาต อ่ะเรื่องนี้คือ occupation occupation คือ
อาชีพ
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 ถูกต้องค่ะ อาชีพนะคะ เติม s ด้วยเพราะ มีอาชีพเดียวหรือเปล่า
มีหลายอาชีพ
อืม มีหลายอาชีพนะคะดังนั้น
มีมาก
ต้องเติม s นี่ต้องเติม s ตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะเรารู้จักอาชีพอะไรบ้างไหน บอก teacher หน่อย
Soldier
Doctor
Doctor
อ่า doctor
Soldier
Teacher Policeman
Artist
policeman
Nurse
nurse
Teacher.
teacher
Doctor
อะไรนะคะ
Chef
Soldier.
Carpenter
อ่า carpenter อะไรอีกคะ
Doctor Doctor
Engineer
doctor ไปแล้วลูก เออ engineer ได้
Fireman
fire
Soldier.
Chef
อะไรนะคะ
Businessman
อืมไอมีอะไรอีกไหมอาชีพอื่นอีกไหม
Gamer
เออเกมเมอร์ตอนนี้เป็นอาชีพไปแล้วเนาะ มีอะไรอีกคะ
Sport career
สจ๊วต สจ๊วต
อ่า จวด
อีสปอร์ต
แอร์แอร์โฮสเตส
Barber นายก
สจ๊วต
นายกภาษาอังกฤษว่ายังไง ฮะ
นายก
Barber
ไม่รู้
president นะคะ
นายก
president ก็คือนายก อ่ะ
President
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบ้างนะคะว่าเตรียมอาชีพอะไรมาให้บ้างนะคะอ่ะ
นาย ก
มี ดอกไม้ ดอกมุราคามิปิดอยู่ อาชีพแรกคืออาชีพอะไรคะ
Doctor Doctor
ด็อกเตอร์
Doctor
Doctor.
Doctor
อ่าถูกต้อง
Doctor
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 อะไรเนอะ
doctor doctor ก็คือแพทย์หรือ คุณหมอนั่นเองนะคะ อาชีพต่อมา อาชีพอะไรเนี่ย
Dentist.
Dentist.
Dentist. Dentist.
Yes.
นี่มันดอกไม้หลากสี
อ่า dentist ถูกต้องนะคะ หรืออ่าทันตแพทย์
ทันตแพทย์
หมอฟันนั่นเอง very good อ่าอาชีพต่อมา
ไล่นะ
อันนี้ยากละ ภาษาไทยก่อน อาชีพอะไรคะ
แพทย์
สัตวแพทย์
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 สัตว
คุ้นคุ้นๆนะครู
คิดว่ายังไงนะ
คุ้นคุ้น
คุ้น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 
Oh, doctor.
No ยังไม่ใช่ สัตวแพทย์นะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ vet หรือ veterinarian นะคะ สัตวแพทย์ vet เนี่ยคือโอ้ย vet ตัวนี้นะคะ เป็นตัวย่อจาก veterinarian นะคะ ก็คือ เนี่ย ตรงนี้คือหมายถึงสัตวแพทย์นะคะ สัตวแพทย์ก็รักษาสัตว์ทั่วไปเลย สัตว์เลี้ยงของเราหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นๆนะคะ สัตว์ป่าอะไรอย่างนี้ก็รักษาเหมือนกันอ่ะต่อมาโอ้อันนี้ง่ายเลย เออ
Teacher.
Teacher.
เออ teacher
Teacher.
teacher หรือ
English
คุณครู teacher เนี่ย เป็นอ่าเด็กๆไม่เขียนหน้าจอนะลูก เดี๋ยวบังเพื่อนนะคะ ไม่เขียนเนาะอ่ะ teacher คำนี้นะคะ พูดรวมถึงคุณครูทุกวิชาเลย ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยคณิต วิทยาศาสตร์ก็ใช้คำว่า teacher แต่ว่าถ้าเราอยากรู้ว่าคุณครูสอนอะไร เราก็เอาวิชามานำหน้าคำว่า teacher นะคะ ก็อย่างเช่น English teacher ก็จะเป็นคุณครูวิชาอะไรคะ
อังกฤษ
อังกฤษ
คุณครูภาษาอังกฤษค่ะ
คุณครูวิชาภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นคุณครูภาษาไทยก็จะเป็นไทย teach
Thailand.
ไทย teacher ลูก ถ้า Thailand นี่คือประเทศไทยนะคะ ไม่เหมือนกันนะ ถ้าเราจะเจาะจงวิชาไหนให้อ่าว่าเป็นคุณครูสอนวิชาไหน เอาวิชามานำหน้า teacher นะคะ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะเรียก teacher กับคุณครูสอนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าก็ก็ได้เหมือนกันเรียก teacher เฉยๆก็ในประเทศเราในในการเรียนในโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะเข้าใจว่า teacher คือคุณครูภาษาอังกฤษเนาะอ่ะอาชีพต่อไป โอ้อันนี้ จะมีที่เมืองใหญ่ๆเมืองหลวง อาชีพอะไรเอ่ยอันนี้
โชเฟอร์
อ่าโชเฟอร์ก็ใกล้เคียงนะใกล้เคียงใกล้เคียง
ตำรวจ
โชเฟอร์แท็กซี่
อ่ายังไม่ใช่แต่แท็กซี่เนี่ยถูกต้องอะไรอีก
แท็กซี่
Taxi man
taxi man <laughs> no
ไม่รู้
มนุษย์แท็กซี่เหรอ
Driver
ไม่ใช่
Taxi driver
อ่าถูกต้อง อาชีพ taxi driver ไม่ใช่ driver อ่าลองออกเสียงใหม่สิคะ taxi driver
แท็ก Taxi driver
แท็กซี่
ที่
เวอร์
ได
อ่า ตัวนี้
แท็กซี่ driver
มันเป็นตัว V นะคะ ไม่ใช่ตัว R ดังนั้นเราจะออกเสียง ver นี้นะคะ taxi driver ก็คือคนขับรถแท็กซี่นั่นเองอ่ะในพิจิตรไม่ค่อยมีไม่มีเลยเนาะแท็กซี่
Driver
จะมีแต่พิษณุโลกนี้ก็จะมีอยู่นะคะ หรือว่าที่เยอะที่สุดเลยก็คือ กรุงเทพมหานครนะคะ
กรุงเทพ กรุงเทพมหานคร
Man Policeman
Police Man
อ่า
Policeman
อ่า
Policeman. Policeman.
policeman ก็ได้หรือจะเป็นคำนี้ก็ได้นะคะ police officer
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
police officer ก็คือตำรวจนะคะ
Police Officer
กับคำว่า policeman ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ใช้ได้ทั้งสองคำเลยอ่ะต่อมาอาชีพต่อไป โอ้อันนี้ยากแล้ว ลองเดาสิคะอาชีพอะไรเอ่ย
นักดาราศาสตร์เหรอคะ
เอ้ย
หุ้นเหรอ เล่นหุ้น
บายให้ตัวหนึ่งอ่าตัวสุดท้ายคือตัว
วาย
Y อ่ะให้อีกตัวหนึ่งแล้วกันอ้าว
โอรู้เลย
ท้ายด้วย R Y
เศรษฐศาสตร์เหรอ
ลองทายดูสิ เอาภาษาไทยก่อนก็ได้
เศรษฐศาสตร์เหรอครู
No
นักธุรกิจ
อะไรเอ่ยตอกติ๊กตอก
นักธุรกิจ เลขานุการล่อไวมาก
ใครบอกเลขานุการนะ
ผมครับเอ้ย
เออเลขานุการถูกต้องนี่อ่าเชื่อ ลบเอาดอกไม้ออกก่อน
อ๋อ secretary นี่เอง
แป๊บนึง
ว่าแล้วทำไมมันติดปาก
ขานุการภาษาอังกฤษว่าไง
Secretary
Oh, very good. Secretary.
หนูเคยไปเรียนพิเศษ
Secretary
Secretary
เจอมาแต่ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
อืม secretary ก็คือเลขานุการ
และหนูก็ไม่รู้ว่าเลขา
เลขานุการเนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยช่วย ช่วยเจ้า
แล้วเลขานุการคืออะไร
ทำงานได้สะดวกแล้วก็ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ คอยจัดเตรียมเอกสารอะไรต่างๆให้เรียบร้อยอย่างนี้ อาชีพต่อไปเลยดีกว่า โอ้โหอันนี้ บอกใบ้ให้ว่ามี
ใหญ่ เชฟ
มีสอง
เชฟ
เชฟ เชฟเชฟ
เชฟ เชฟ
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 อ่ะ
เชฟ
มีคำว่าเชฟถูกต้องแล้วมีอีกคำหนึ่งค่ะ
ไม่รู้แล้วอะ
คุก เชฟแมน
มีเชฟ and จุด
คุก
เชฟแมนคุก
อ่ะ very good chef and หรือ cook นะคะ ก็คือเชฟเนี่ยจะเป็นหัวหน้าพ่อครัวหรือหัวหน้าแม่ครัวนะคะ คอยจัดการพวกวัตถุดิบอะไรต่างๆ ส่วนกุ๊ก นะคะ ก็คือพ่อครัวแม่ครัวคนที่จะเอาวัตถุดิบ ที่เชฟหามาเนี่ยเอามาประกอบเป็นอาหารนะคะอ่ะ สองอาชีพนี้ก็ทำงานคล้ายๆกัน แต่ว่าเชฟเนี่ยจะเหมือนแบบ เป็นหัวหน้านะคะอ่ะ อาชีพต่อมา โอ้อันนี้ง่ายมาก
Fireman.
Fireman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  ก็ได้ หรือ
Fire fire officer.
จะเป็นคำนี้ก็ได้
Fire Officer
นักดับเพลิง
นักดับเพลิง
firefighter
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 อ่ะ firefighter นะคะก็คือนักดับ
นักดับเพลิง
นักส
เพลิงหรือนักผจญเพลิงอะไรอย่างเงี้ย
ู้ไฟ
ใช่
นักสู้พันไฟ
ใช้ได้ทั้งสองคำนะคะ จะใช้ fireman นี้ก็ได้ หรือ firefighter ก็ได้นะคะ โอเค เด็กๆเก่งมากเลยออกเสียง fire ได้ถูกต้องเลยนะคะ อาชีพต่อมาอาชีพอะไร
Postman.
หืม
Postman.
แมน
Postman.
Postman.
แมน
Postman. Postman.
Very good postman ก็ได้
Postman.
postman postman แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือ mailman หรือ mail carrier ก็ได้ สามคำนี้นะคะ เนี่ยหนึ่งสองสามหมายถึงบุรุษไปรษณีย์เหมือนกันเลยนะคะ สามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ไม่ผิดใช้ได้หมด อ่ะโอเค อาชีพต่อไป อะไรเนี่ย อาชีพนี้
Businessman
อ่า very good
นะ
วัดเลยเหรอ
นักธุรกิจ
business
นักธุรกิจ
businessman อ่า business person businessman ได้ทั้งคู่นะคะสองอ่าอันนี้
Businessman
person ก็หมายถึงคนที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจหรือว่า man เราก็หมายถึงคนเหมือนกัน ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองคำนะคะอ่ะต่อมา what is this?
โอ้
เจ็บ
Baker เอ๊ะ ใช่ไหม
เซฟ
อ่ะอาชีพนี้คือ waiter ถูกต้องนะคะ
นักเสิร์ฟ
waiter คือ
Waiter
เตอร์
บริกรผู้ชาย ถ้าผู้หญิง
เด็กเสิร์ฟนั่นแหละ
waitress นะคะ
เป็นเด็กเสิร์ฟได้ไหมอะ
เด็กเสิร์ฟก็ได้ค่ะแต่ว่า
เสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟ
มันจะเป็นคำที่ไม่เป็นทางการ ถ้าคำที่เป็นทางการก็คือบริกรนะคะ จะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ว่าไป โอเค ผู้หญิงกับผู้ชายใช้คำไม่เหมือนกันนะคะอ่ะต่อมา อาชีพหนึ่งโอ้โห อาชีพนี้ ง่ายมากเลย อาชีพอะไรคะเนี่ย
Actor
อ่าถูกต้อง very good very good actor or actress
เตอร์
Actress
actress นี่อ่ะออกเสียงนี้เลย actress อย่างนี้นะคะ มีสองพยางค์ actor ก็คือนักแสดงที่เป็นผู้ชาย actress ก็คือนักแสดงที่
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิง
อืม อาชีพสุดท้าย
Nurse Nurse
Nurse
oh very good
Nurse
ก็แปลว่า
Nurse
ง่ายมาก
พยาบาล
very good
Nurse
nurse นะคะ
Nurse
nurse ก็คือพยาบาล
โรงพยาบาล
พยาบาล
อืมอ่ะ เรามาอันนี้ดีกว่าทำแบบฝึกหัดช่วยกันทำนะคะ เขียนได้ไหมว่าผู้ปกครองทำอะไรบ้างนะคะ คนที่สามเนี่ย คนนี้อาจจะเป็น
คือตัวเราเองใช่ไหมคะ
ตัวเองก็ได้
ตัวเราเอง
เนี่ยเหรอ
เป็นพี่น้องเรา
ก็
หรือ
ก็ได้
นักเรียนไง
ตรงนี้
นะคะ
Student
ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะอาจจะเป็น my
Myself
อ่า myself ก็ได้หรือว่า
is a student.
อ่า my occupation my job my career ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นพี่ชายพี่สาว น้องชายน้องสาวก็ได้นะคะ ได้หรือยัง เดี๋ยวให้ อ่าพูดในนี้ตอนนี้เลยนะคะ ให้เวลาเขียน อ่าสักสามนาที อย่าง teacher อย่างนี้ my father is a teacher เป็นคุณพ่อ teacher ก็เป็นคุณครูเหมือนกัน เดี๋ยวเขียนไปเลยอย่างนี้นะคะ สามารถเด็กๆสามารถเขียนแบบนี้ได้เหมือนกัน ถ้าผู้ปกครองทำอาชีพเดียวกันนะคะ หรือจะรวมเป็น my parent อ่าแบบนี้ก็ได้นะคะ my parents are ของ teacher คุณพ่อคุณแม่ teacher เป็นคุณครูก็เขียนมาเลย teacher แบบนี้อ่าเสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังครับ
ยังครับ
ให้เวลาอีกหนึ่งนาที
อันล่างสุดหนูเขียน myself ได้ไหมครับ เขียน myself ได้ไหมครับ
อะไรนะ ได้ค่ะ
เขียน myself
เขียนได้เขียนได้ เสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
ยังค่ะ
อ่ะ คนไม่เสร็จไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวขอคนที่เสร็จอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยเร็ว คนที่เสร็จแล้วอ่านให้เพื่อนฟัง คนนึงเร็ว ใกล้จบแล้วค่ะ
My father is a farmer.
อืม
My mother.
ใช่ไหมลูก อ่า my mother แม่ทำอะไรคะ
เสร็จแล้วค่ะ ไปเลย
อ่ะ อ่าวันนี้ดา บอก อ่า ประโยคที่สองค่ะ my mother คุณแม่ทำอะไรคะ บอกเพื่อนหน่อยเร็ว วันนิดา อ่า ประโยคนี้เลยค่ะ ประโยคนี้เลย คุณแม่ทำอะไรคะ ทำอาชีพอะไรลูก
เป็นแม่ครัวค่ะ แต่ว่าหนูไม่รู้
แม่ครัว ภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ นี่ แม่ครัวภาษาอังกฤษว่า cook cook หรือกุ๊กก็ได้อ่ะ
Chef cook
เชฟ cook เลือกอันเดียวลูกเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ จะเชฟหรือกุ๊กก็ได้อ่ะแล้วมาพูดบอกเป็นประโยคสิ
Cook ค่ะ
My mother is a
My master is a cook ค่ะ
โอเค My mother is a cook โอเคอ่าอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นอ่าอาชีพคร่าวๆนะคะและเด็กๆหลายคนเนี่ยน่าจะเรียนกันไปแล้วนะคะ มีใครสงสัยอะไรไหม
ใช่ครับ ไม่ครับ
ไม่มีนะอ้าวถ้าไม่มีงั้นวันนี้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะส่งวิดีโอให้ตามไปทีหลังนะคะ ไปทบทวนดูเอานะคะว่าในวิดีโอของ teacher เนี่ยมันจะมีอาชีพอื่นที่นอกเหนือจากที่ teacher ยกตัวอย่างมาด้วย ก็ลองไปเปิดดูนะคะ เพื่อเป็นความรู้ของตัวเราเอง โอเคอ่ะถ้าไม่มีอะไรแล้ววันนี้เท่านี้ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ววันนี้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Enjoy your weekend.
บ๊ายบาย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 